เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ พร้อมทั้งประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมอุทิศถวาย แด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ โดยมีการถ่ายทอดสดนะครับออนไลน์ผ่านแฟนเพจ Facebook Seattle Meditation Center พร้อมทั้งผ่านระบบ Zoom ออนไลน์ โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สวดมนต์บทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม น้อมถวายแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ โดยมีผู้แทนของคณะท่านเจ้าภาพนะครับ จุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ จากนั้นนะครับได้ร่วมกันนะครับในการจุดเทียนธูปหน้าพระธรรม และจุดเทียนธูปหน้ารูปของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ จากนั้นครับเป็นการกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีกรกล่าวคำอาราธนาธรรม พร้อมกันนี้นะครับผู้แทนคณะสงฆ์ได้พร้อมใจกันสวดพระอภิธรรม จากนั้นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้ทอดผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร ในโอกาสนี้พระมหาประภาสประภาโสท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันทุกท่านนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญนะครับ ที่ในครั้งนี้ได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยาที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาครับ